ขายยังไงครับผม
กล่องละ20ค่ะ
กล่องละ20 บาทนะ
ค่ะ
เอากล่องหนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมมาอัปเดตตลาดเช้า ในซอยวุฒากาศ13นะครับเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร วันนี้วันพุธที่ 21 มิถุนายน 2566 เวลา 7 โมงเช้า 5 นาทีนะครับคุณผู้ชม กับพวก ปลาย่าง <laughs> ไก่ย่างนะครับคุณผู้ชมกับข้าว หลายอย่างนะครับที่นี่นี่ก็มีน้ำพริก กับข้าวตักยังไงครับพี่ตักตุงเท่าไหร่
น้ำพริก20จ้า
โอ้น้ำพริกยี่
20ทุกอย่างจ้าอันนี้กับข้าว30ค่ะ
อ๋อ ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะพี่นะ
ได้ค่ะตามสบายเลยจ้ะ
จะได้โปรโมทตลาดด้วยนะพี่นะ
ค่ะ
ตลาดนี้คึกคักดู
<laughs> ก็
คึกคักมากเลยพี่
คึกคักตอนเช้า
ตอนเช้านะ
มันเป็นตลาดสายหยุดจ้ะ
อ๋อตลาดสายหยุด
จ้ะ
เขาขายทุกวันหรือเปล่าพี่
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันนะ
เป็นวันจันทร์วันเดียว
โอ้วันจันทร์วันเดียวคุณผู้ชมมาได้นะครับคุณผู้ชมตลาดนี้อยู่ซอยพุทธกาศ11
ค่ะ
เขตธนบุรีกรุงเทพ
ลูกค้ามาเยอะๆนะจ๊ะ
นะพี่นะ
ค่ะ ของถูกอร่อยด้วยค่ะตลาดนี้
ของถูกอร่อย ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาเริ่มต้นที่20 บาทนะครับคุณผู้ชม
จ้า20 บาทจ้ะ5 บาทยังมีเลยข้าวเหนียว
<laughs> ห้า
ตับก็ไม้ละ5 บาทเนี่ยร้านนี้ถูกมากอร่อยด้วย
เอ้าเหรอ 5 บาทเองเหรอพี่อ๋อ
ค่ะเนี่ยตับย่างอ่ะ5 บาทเอง
อ๋อ ผมจะได้ปลาแห้งสักถุงปลาแห้ง 20 บาทนะครับคุณผู้ชมนี่
ค่ะ20 บาทจ้ะ ค่ะ
ราคา 20 บาทเนี่ย
ปลาหวานอร่อยด้วยเนี่ยปลาหวานก็อร่อย
อันนี้ก็ 20 บาทเหมือนกันนะพี่นะ
ค่ะ
แต่ผมใส่ในนี่20 บาทเองนะครับคุณผู้ชม ราคาไม่ได้แพงนะครับตลาดที่นี่
ไม่แพงค่ะอาหารอร่อยสะอาดด้วยค่ะ
อาหารอร่อยแม่ค้าก็น่ารักนะครับแม่ค้าก็พูดดีน่ารักนะคุณผู้ชมนะขอบคุณครับแม่ค้าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่ครับ20 บาทนะครับคุณผู้ชม คึกคักมากเลยนะครับตลาดนี้คุณผู้ชมนี่เขาบอกว่าไม้ละ5 บาทเองตับ นี่ โอ้ย่างกันใหม่ๆเลยครับ
สองอย่างละสอง ใช่จ้ะ
ขนมห่อละ5 บาทเองคุณแม่
จ้ะห่อละ5 บาทจ้ะ
ขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมไส้หนมกล้วยหนมฟักทองขนมต้มจ้ะ
โอ
อันนี้ห่อละ 5ขนมกล้วยขนมฟักทอง
้ อ๋อ5 บาทเองนะคุณผู้ชมนะ
จ้ะ 5 บาทจ้ะ
เดี๋ยวผมจะเอาใส่นี่ผมสักสองอันนั้นนะครับ
เอาอะไรมั่งเอาใส่ไส้อย่างเดียวหรือเอาฟักทองด้วยกล้วย
เอา พวกทองด้วยเอาสองอัน เอา10 บาท10 บาท
เอา10 บาท
ครับผม เดี๋ยวมันจะได้ซื้อหลายอย่างซื้อเล็กๆแล้วน้อย
จ้ะ
เนาะ 5 บาทเองนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้กล่องอะไรกล่อง20 บาท
กล่องละ 20จ้ะ
อ๋อ 20 บาท
ของอันนี้10 บาท
อ๋อนี่ก็10 บาทนะครับคุณผู้ชม
แต่กล่องเป็น20 บาท
ราคาก็ถูกมากเลยนะครับราคาก็เป็นถือว่าไม่ได้แพงนะครับ
จ้ะ
ทางด้านนี้ก็เป็นหมูทอด หมูทอด ครับคุณผู้ชม
เอาหมูหวาน30จ้ะ
ข้าวหมันมาได้นะคะ
ตลาดนี้สายๆก็วายแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ราคาก็ถือว่าถูกนะครับคุณผู้ชมราคาไม่แพงนะครับ ตลาดเช้าซอยวุฒากาศ11เขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร
อะไรจ้าข้าวหมกไก่เลยจ้า ข้าวหมกไก่นะคะ
ข้าวหมกไก่ กล่องเท่าไหร่ครับคุณแม่
จ้าค่ะ
กล่องละ40 บาทนะครับโอ้โหกับข้าว
ยาจ้ะ
หลายอย่างกับข้าวหลายอย่างน่ากินมากเลย
แกงเทโพต้มข่าไก่นะคะ
ต้มข่าไก่ที่ตักสูงเท่าไหร่ครับ
40 บาทจ้า
40 บาทนะครับขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะคุณแม่นะ กับข้าวน่ากินเลยครับตลาดนี้ ตลาดเช้าซอยวุฒากาศ11ด้านนี้ก็เป็นกับข้าวหลายอย่างเลยนะครับ อาหารเช้า โอ้น่ากินมากนะครับคุณผู้ชมนะแต่ตลาดนี้ <laughs> กล่องเท่าไหร่ครับคุณแม่ขอถามราคาหน่อยนะ40 บาทโอ้ กล่องใหญ่ให้เยอะมากเลยนะครับ
ที่อื่นเขาขายกัน50แล้ว
อ๋อเนาะผมก็ว่างั้นแหละ
แต่ตลาดนี้
ปกตินี่ต้องมี50นะกับข้าวแล้วนี่ตักเท่าไหร่40 บาทหรือ50 บาท50 บาทนะอ๋อครับพี่ขายดีไหม นี่ก็เป็น ปลาทูทอดนะครับทั้งทอดทั้งแบบทอดแบบไม่ทอดนะคุณผู้ชมนะ กล่องละ25 บาทนะครับ ทอดกันใหม่ๆถ้าชอบทอดก็ แม่ค้าก็ทอดให้เลยแล้วขายยังไงแม่ค้าแบบนี้
นี้จะเป็นตัว35จ้า
ตัว35 35 30นะมีหลายราคา นี่
ทำเองนะจ๊ะ
ร้านนี้ก็น่าอุดหนุนนะครับคุณผู้ชมนะ ปลาทูทอดขายทุกวันเนาะแม่ค้าเนาะ
ขนมไหมจ๊ะ
แม่ค้าขายทุกวันนะครับคุณผู้ชมนะ
โทษนะคะ
น่าโทษครับ
ขนมไหมจ๊ะทำเองทุกวันนะคะ
นี่ขนมขายยังไงครับคุณพี่
ห่อ20ค่ะทำเองวันต่อวันนะคะ
20 บาท โอ้ทำเองเลยพี่
ใช่มีเตาอบเล็กค่ะ
โอ้ดีจังเลย ห่อ20 บาทนะครับคุณ นี่ก็เป็นปลาทูนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นกับข้าว อาหารไทยนะครับกับข้าวไทยอาหารไทยอร่อยอร่อยราคาถูกนะครับคุณผู้ชม มะม่วงกิโลละ35 บาทแอปเปิ้ล ลูกละ20ลิ้นจี่80ส้มกิโลละ80 บาทนะครับ ราคาเงาะกิโลละ50 บาท ฝรั่งกิโลละ50 บาทนะคุณผู้ชม ก็เป็นกับข้าว มีหลายอย่างเลยนะครับ แกงเขียวหวานต้มจืด ผัดปลาดุกนะ
ถ้างั้นไม่เร่ง <laughs> จะพาไปสำเร็จ
อาหารเช้ามีหลากหลายมากนะครับที่นี่ อันไหนราคา15 บาทอันไหนราคา
เนี่ย15 บาท อันนี้20 จ้ะ
อ๋อ เอาราคา15 บาทให้ผมหน่อย
เอาไหนดีจ๊ะ มันมีไส้กรอกปูอัด
ปูอัดเลย เอามาใส่นี่ก็ได้คุณแม่มันจะได้ไม่ต้องเปลือง
สองอย่างรวมกันเนาะ
เอาเดียว
เนี่ย
ได้ได้ คุณแม่
จ้า
15 บาทเองนะครับคุณผู้ชม
จ้า ขอบคุณนะคะ
ไป คุณผู้ชมมาตลาดเช้าวุฒากาศมาขายทุกวันหรือเปล่าคุณแม่ มาขายทุกวันก็มาอุดหนุนคุณแม่ได้นะครับ
จ้า อร่อย
15 บาท20 บาทอร่อยครับ ซื้อไปลองกินดูนะครับ <laughs> ข้าวต้มมัดขายยังไงครับคุณแม่
เหมือนกัน15 บาท
15 บาท20 บาทนะครับข้าวต้มมัดเจ้านี้
ไป สามมัด
นี่ข้าวต้มมัดแบบนี้ข้าวต้มมัดโบราณเลยนะครับ
ไทยเราอะใส่ถั่ว
<laughs> ครับ เนาะ
ร่วมเป็นเสบียง
กล้วยหรือใส่
ครับ
บุญให้กับวัดพระบาทหลวงปู่ได้
ถั่วดำ
อืม
ได้นะคะ
ต้มมัด
ไม่มีการทำบุญใดๆจะได้บุญมากกว่า
ครับ
คนทำก็โบราณสุดยอด
การทำบุญในการต่อชีวิต ให้กับผู้อื่นอีกแล้วและการร่วมทุนกับวัดพระบาทหลวงพ่อไม่ว่าท่านจะเคยร่วมบุญหรือทำบุญผ่านทางช่องทางใด
โบราณเลยนะครับเนี่ย ครับ
เป็นการช่วยต่อชีวิตให้สิ่งมีชีวิตมากกว่า 3,000 กว่าชีวิตที่วัดพระบาทหลวงพ่อเลยนะคะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เมตตาในวัดพระบาทหลวงพ่อมาโดยตลอดและอย่างที่ประชาสัมพันธ์ไปก็รับรองว่าไปที่นั่นนะคะได้กราบนมัสการหลวงพ่อได้ฟังธรรมะข้างถนนจากใจกลางเมืองกรุงเทพอย่างแน่นอนนะคะแต่หากไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะในระหว่างที่หลวงพ่อยังไม่ได้วนมาแถวนี้ขออนุญาตทำหน้าที่แทน